One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ พบกับสุขใจสไตล์บ้านส้มอีกครั้งนะครับ วิถีชีวิตพอเพียง สาระข่าวสารดีๆ เมนูอาหารง่ายๆ เคล็ดไม่ลับกับสุขใจสไตล์บ้านส้ม สำหรับวันนี้เราก็มีเมนูง่ายๆ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับ เมนูของเราในวันนี้เอาใจคนที่ชอบทานกุ้งเป็นพิเศษเลย เนื่องจากว่าเราได้กุ้งตัวใหญ่ๆมา เราจึงมาทำเมนูนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ยำมะม่วงกุ้งสดสูตรง่ายๆกับสุขใจสไตล์บ้านส้ม พร้อมแล้วเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการปรุงกันเลยครับ กุ้งสดครับ หอมแดง น้ำเชื่อมครับ พริกป่นครับผม กะปิ กุ้งแห้งครับ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบครบแล้วไปลงมือปรุงกันเลยครับ นำน้ำเชื่อมใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับ ตามด้วยกะปิครับ พริกป่น ใส่น้ำปลาและผงปรุงรสลงไปเล็กน้อยครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะครับ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดของเราเข้ากันดีแล้ว เรามาลองชิมรสชาติดูครับ เมื่อเราชิมรสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ใส่มะม่วงลงไปได้เลยครับ เราจะไม่ใช้มะนาวนะครับ เพราะว่าเราใช้มะม่วงเปรี้ยวในการยำอยู่แล้วครับ คลุกมะม่วงกับน้ำยำให้เข้ากันนะครับ เมื่อมะม่วงของเราเข้ากับน้ำยำดีแล้ว ใส่กุ้งลงไปได้เลยครับ ตามด้วยหอมแดงและกุ้งแห้ง วัตถุดิบส่วนใหญ่ที่นำมาปรุงอาหารในวันนี้ ได้มาจากบ้านส้มของเราเองครับ กุ้งจากบ่อหลังบ้าน และมะม่วงที่เราปลูกไว้ทานเอง ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับ อะไรที่เราสามารถเลี้ยงได้ หรืออะไรที่สามารถปลูกไว้ทานเองได้ ทำให้เราประหยัดไปได้อีกเยอะเลยครับเพื่อนๆเมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว เรามาตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ยำมะม่วงสูตรง่ายๆกับสุขใจสไตล์บ้านส้ม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ รับรองว่าจะมีคลิปดีๆ เมนูอาหารง่ายๆ มาให้ชมกันอีกแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ